สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ก็เพิ่งถึงบ้านนะประมาณ 4 ทุ่มนะ ก็เลยไม่สามารถเข้าไลฟ์ทันนะครับกับอาจารย์บิ๊กแล้วก็พี่หนุ่ยนะ เดี๋ยววันศุกร์หน้าพยายามจะเข้าให้ทันนะครับกับทั้งอาจารย์บิ๊กพี่หนุ่ยแล้วก็พี่สนด้วยนะครับ ก็วันนี้เองนั้นเนี่ยผมอยากจะมาอัปเดตนะตัวเลข Non Farm Payroll นะครับ แล้วก็ตัวเลขอัตราการว่างงานด้วยนะ ซึ่งก็ไม่ค่อยดีกับตลาดนะกับสินทรัพย์เสี่ยงสักเท่าไหร่นักนะครับ แล้วก็พูดถึงแผนการตัว Mt. Gox นะที่จะมีการจ่ายคืน Bitcoin นะให้กับเจ้าหนี้นะครับ ว่าแผนการนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาไหนนะครับ วันนี้เองนะเนี่ยดูภาพรวมตลาดนะทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดคริปโตก็ค่อนข้าง แดงแทบจะทั้งหมดเลยนะ Bitcoin นะก็อยู่ที่ประมาณ 19,000 นะย่อต่ำลงมาใน 24 ชั่วโมงประมาณ 2% ใน Ethereum นะครับ ตัว BNB นะ Binance ที่มีข่าวนะว่าตัว Binance Smart Chain นั้นเนี่ยก็โดนแฮ็กไปนะครับ ตัว Cardano ก็ย่อต่ำลงมา Solana นะก็ยังอยู่top 10 อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะมี ข่าวระบบนั้นเนี่ยหยุดทำงานอยู่บ่อยครั้งนะ แต่ก็ยังยืนอยู่ใน top 10 อยู่นะ Market Cap ของตัว Solana นะครับ หลายๆตัวส่วนใหญ่นะก็แดงทั้งหมดเลยนะสำหรับตัว Bitcoin นะครับ แล้วก็ สำหรับตัวตลาดคริปโตนะ แล้วก็รวมถึงตัวตลาดหุ้นด้วยนะครับ ตัวดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ นะ ตัว Russell เองนะเนี่ยก็ย่อต่ำลงมาเลยนะครับ วันนี้อยากจะมาพูดถึงนะว่าทำไมนะถึงย่อต่ำลงมานะครับ เช่นเคยนะ คลิปนี้ก็ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงิน หรือว่าทางด้านการลงทุนนะเป็นเพียงข้อมูลข่าวสารเริ่มต้นนะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆสามารถที่จะเป็นจุดเริ่มต้นนะเพื่อที่จะสามารถให้เพื่อนๆไปหาข้อมูลเพิ่มเติมต่อจากนี้ได้ด้วยนะครับ วันนี้ตลาดย่อต่ำลงนะก็เป็นเพราะว่านะมีการประกาศตัวเลขนะอัตราการว่างงานนะครับ และก็อัตราการจ้างงาน non farm payroll นะก็คืออัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับของสหรัฐอเมริกานะครับ ตัวเลข unemployment rate นั้นเนี่ยหรือว่าอัตราการว่างงานนั้นเนี่ยย่อต่ำลงนะจาก 3.7% นะในเดือนก่อนหน้านี้นะครับ ล่าสุดตัวเลขย่อต่ำลงมาเหลือ 3.5% นะครับ ส่วนตัวเลข non farm payroll นะอัตราการว่างงานอัตราการจ้างงานนะครับนอก ภาคการเกษตรนั้นเนี่ยก็มีตำแหน่งงานอยู่ประมาณ 263,000 ตำแหน่งนะก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะ ซึ่งถ้าเป็นตามนี้แล้วเนี่ยแน่นอนนะ FOMC meeting รอบถัดไปนั้นเนี่ยโจโรมพาวขึ้นดอกเบี้ยหนักแน่นอนนะ เพราะว่าอันนี้ส่งสัญญาณนะว่า เงินเฟ้อนั้นอาจจะไม่ลดก็ได้นะ แต่เงินเฟ้อนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีประกาศนะช่วงประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณวันที่ 13 เดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะอัตราการว่างงานนะอย่างที่ผมเคย เปรียบเทียบกราฟตรงนี้ให้ดูนะครับเส้นสีเขียวแล้วเนี่ยก็คืออัตราการว่างงานนะที่วันนี้เองประกาศมาตัวเลขอยู่ที่ 3.5% นะครับแล้วก็เส้นสีน้ำเงินข้างล่างนั้นเนี่ยก็คือ Fund Fed Rate นะที่ปัจจุบันอยู่ที่ 3.25% นะส่วนข้างบนนั้นเนี่ยก็คือตัว Headline CPI นะครับตัว CPI นะที่อยู่ประมาณตัวเงินเฟ้อนะที่อยู่ประมาณ 8.3% นะครับส่วนตัว Core CPI นั้นเนี่ยอยู่ที่ 6.3% นะครับก็จะสังเกตเห็นนะว่าทุกๆครั้งนะที่อัตราการว่างงานต่ำๆแบบนี้นั้นเนี่ย เฟดนั้นเนี่ยไม่ เงินเฟ้อจะค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ เฟดนั้นเนี่ยจะไม่มีการลดดอกเบี้ยลงมานะเราจะสังเกตเห็นนะครับว่า ทุกครั้งที่เฟดจะลดดอกเบี้ยก็คือเส้นสีน้ำเงินข้างล่างเนี่ยย่อต่ำลงแล้วเนี่ยเส้นสีเขียวต้องวิ่งขึ้นไปนะก็คือต้องมีอัตราการว่างงานที่สูงขึ้นนะ เรียกว่าต้องลดความร้อนแรงนะของเศรษฐกิจลงนะเพราะว่าการจ้างงาน ที่มีมากขึ้นนั้นเนี่ยก็เป็นตัวสะท้อนว่าจะทำให้เงินเฟ้อนั้นเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปนะเพราะว่าต้น 50% นะของต้นทุนการผลิตของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือเป็นค่าแรงงานนะเป็นค่าจ้างแรงงานนะดังนั้นตรงนี้ประเมินได้เลยนะครับว่า FOMC ครั้งต่อไปนั้นเนี่ย น่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับที่ค่อนข้าง ร้อนแรงขึ้นด้วยนะเพื่อที่จะเอาเงินเฟ้อลงมาให้ได้นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยว วันที่ 13 เดือนตุลาเราต้องดูตัวเงินเฟ้ออีกทีหนึ่งนะว่า เราจะลดลงมาหรือเปล่านะโดยเฉพาะตัวCore CPI นะครับที่ปัจจุบันอยู่ที่ 6.3% นะต้องดูนะครับแล้วก็วันนี้เองนะตัวที่วิ่งขึ้นมานะก็คือ DXY นะครับตัวดัชนี ของตัวดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับ US Dollar Index นะขึ้นมาที่ประมาณ 112.39 นะครับทันทีที่มีการประกาศตัวเลข Unemployment Rate นะแล้วก็ตัว Non Farm Payroll นะครับแล้วก็ดูตลาดนะครับที่มีการประเมินนะใน การที่จะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ FOMC รอบถัดไปนั้นเนี่ยก็ 81.6% นะบอกว่า จะขึ้นไปที่ประมาณ 3.75 ถึงประมาณ 4% นะครับใน รอบ FOMC meeting รอบถัดไปนะครับนั่นก็คือจะขึ้นไปจากเดิมประมาณ 0.75 นะ 0.75% นะจากปัจจุบันที่อยู่ที่ 3.25 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูตัว dot plot นั้นเนี่ยล่าสุดจาก FOMC meeting ล่าสุดในวันที่ 21 เดือนกันยายนที่ผ่านมานั้นเนี่ยตัว dot plot นั้นเนี่ยก็บอกนะว่า ค่า maximum นั้นเนี่ย สิ้นปี 2022 เนี่ยเราอาจจะเห็น Fund Fed Rate นั้นขึ้นไปสูงสุดนะที่ประมาณ เกือบ 4 จุดเกิน 4.5% นะได้ประมาณ 4.6% นะส่วน ค่ากลางนั้นเนี่ยผมคิดว่าดูจากตัวเลขตรงนี้น่าอยู่ที่ประมาณ 4.4% นะครับปัจจุบัน Fund Fed Rate นะอยู่ที่ 3.25% นะดังนั้นถ้าขึ้นไปตรงนั้นเนี่ยเราก็อาจจะได้เห็นนะว่าอาจจะขึ้นไปครั้งหนึ่งนะ 0.75 นะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งเดือนธันวา 0.5 ก็เป็นได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่เงินเฟ้ออย่างเดียวเลยนะว่าเงินเฟ้อที่จะมีการประกาศออกมาในแต่ละเดือนจากนี้ไปเนี่ยมันลดลงหรือเปล่านะครับเพราะว่าโจโรมพาวนั้นเนี่ยยังไงก็ ดูจากท่าทีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจริงจังนะที่จะเอาเงินเฟ้อลงมาให้ได้นะเพราะว่าถ้าปล่อยไปแล้วมันเป็นเบสไปเรื่อยเนี่ยมันเอาไม่ลงนะจะระยะยาวจะค่อนข้าง ไม่ค่อยเป็นผลดีสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าถ้าเกิดการขึ้นเงินเดือนนะครับค่าเช่าต่างๆหรือว่าการทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าต่างๆเนี่ยก็จะต้องเอาเงินเฟ้อตรงนั้นนะที่สูงเนี่ยมาเป็นเบสนะ ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับดังนั้นโจโรมพาวนะต้องเอาเงินเฟ้อลงมาให้ได้นะเขาก็จะมองจากตรงนี้ไปนั้นเนี่ยก็น่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ขึ้นไปอย่างหนักหน่วงอีกทีเดียวนะครับ สำหรับทางโจโรมพาวนะ โอเคนะก็เป็นภาพรวมนะของ ตัว macro economic นะครับหลังจากที่มีการประกาศตัวเลขอัตราการว่างงานแล้วก็ อัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรมานะครับ ส่วนตัว Mt. Gox นะ Mt. Gox ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่อาจจะสร้างแรงกดดันนะให้กับตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตโดยรวมก็เป็นได้นะครับก็มีประกาศออกมานะว่า ทาง Mt. Gox เนี่ยจะให้นะครับ creditor นะหรือว่าทางเจ้าหนี้นั้นเนี่ยกรอกเอกสารนะครับ กรอกเอกสารตัว selection and registration ตรงเนี้ย deadline นั้นเนี่ยก็คืออยู่ที่ไม่เกินวันที่ 10 เดือนมกราคมปี 2023 นะดังนั้นก็มองได้ว่านะตัว Mt. Gox นั้นเนี่ยน่าจะมีการจ่ายคืนเจ้าหนี้นั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นหลังวันที่ 10 เดือนมกราปีหน้านะดังนั้น จากวันนี้จนถึงเดือนมกราปีหน้าเนี่ยก็น่าจะยังไม่มีแรง กดดันนะที่จะส่งผลกระทบกับราคา Bitcoin แล้วก็ ตลาดคริปโตโดยรวมนั้นเนี่ยจากทาง Mt. Gox นะที่จะมีการจ่ายคืนเจ้าหนี้นะครับ โอเคนะก็เป็นภาพรวมนะที่ผมอยากจะมาอัปเดตสั้นๆวันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับผมก็จะมีข้อมูลข่าวสารนะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังในทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ